นี่มันพ่อค้าขายปลาหมึกนี่
พอดีผมว่าจะมาขอซื้อรถหน่อยครับ
อย่างแกเนี่ยนะจะมาซื้อรถ จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อยะ
เชิญครับเชิญครับปลาหมึกย่างสดๆครับ
ไดมอนด์ฉันอยากกินปลาหมึกย่างอ่ะ
แกก็ซื้อสิเนี่ย พ่อค้าขายยังไงอะจ๊ะ
อ๋อไม่แพงเลยครับลูกค้าอย่างอันนี้ก็ไม้ละ10 บาทเองครับ
งั้นฉันเอาอันเนี้ยสองไม้
ได้เลยครับ
เอาแค่ส่งไม้เองเหรอ
กินแค่นี้แหละเดี๋ยวอ้วน เออพ่อค้า เออฉันถามอะไรหน่อยสิไอ้ขายปลาหมึกไม้ละ10 บาทแบบเนี้ยมันได้วันเท่าไหร่หรอ
อ๋อก็ ไม่ ก็พอได้อะครับ ไม่มากไม่น้อยหรอกครับ
ไม่กล้าตอบแบบเนี้ยแสดงว่าขายไม่ได้หรือว่า ขายได้แค่วันละ300-400เองมั้ง
แล้วแกจะไปถามเขาทำไมล่ะ
ก็ถามเผื่อไว้เฉยๆไงเผื่อว่ามีลูกค้าประเภทนี้ไปซื้อรถกับเราอ่ะจะได้รู้ว่าเขาไม่มีเงินไง
อ๋อนี่ครับได้พอดีเลยครับ
นี่ค่ะ
ครับทั้งหมด20 บาทครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เออ เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สนใจดูเป็นรถรุ่นไหนดีคะ
มีรุ่นไหนแนะนำไหมคะ พอดีไม่รู้เรื่องรถเลยอะค่ะ แต่ว่าอยากได้อะค่ะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวดิฉันแนะนำให้นะคะ อ่า นี่ค่ะเป็นรุ่นนี้เลยค่ะที่นั่งกว้างแล้วก็ประหยัดน้ำมัน
น่าสนใจอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะลูกค้าส่วนใหญ่จะซื้อเป็นตัวนี้ค่ะ
ว่าแต่ราคาเท่าไหร่ล่ะคะ
โอ้โหรุ่นนี้ไม่แพงเลยค่ะอยู่ที่2,300,000 บาทเองค่ะ
โห ราคาแพงเหมือนกันนะคะ ถ้าได้ราคาสักล้านนิดๆอะฉันอาจจะพอสู้ไหวค่ะ
นี่คุณลูกค้าคะที่เนี่ยโชว์รูมรถหรูมือหนึ่งนะคะไม่ใช่รถโมเดลข้างทางค่ะถึงจะได้ต่อราคาจาก2 ล้านเหลือล้านเดียวแบบเนี้ย ถ้าไม่มีเงินเนี่ยก็ไม่ต้องเข้ามาดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ ที่นี่เรารับเฉพาะลูกค้าที่มีเงินนะคะ แล้วก็พร้อมจ่าย
ฉันก็แค่อยากขอราคาที่ฉันสู้ไหวอะค่ะ ทำไมพูดกับลูกค้าแบบนี้ล่ะคะ ฉันผิดหวังกับคุณสองคนมากๆเลยค่ะ
คุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าไม่มีเงินเนี่ยก็กรุณาเตรียมเงินเตรียมตัวก่อนที่จะเข้ามานะคะเพราะว่ามันเสียเวลาค่ะ
ถ้าเกิดว่าเงินไม่พอเนี่ยคุณลูกค้าไปดูเป็นรถมอไซค์หรือว่าเต็นท์รถมือสองไหมคะเชิญค่ะ
ลูกค้าแบบเนี้ยฉันไม่ง้อหรอก ไปเลย
เป็นไงบ้างครับ เมื่อกี้ลูกค้ามาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมาแล้วก็ไปแล้วค่ะเพราะว่าไม่มีเงินซื้ออะค่ะ
แล้วลองเสนอราคาที่ลูกค้าพอจ่ายไหวไปหรือยังครับ
เสนอไปแล้วค่ะ แต่เสนอไปแล้วเนี่ยลูกค้าก็ไม่ซื้ออยู่ดีอะค่ะ
อืมโอเคครับ ยังไงผมก็ฝากพวกคุณสองคนด้วยนะครับ ถ้าพวกคุณขายรถได้ ค่าคอมก็เป็นของพวกคุณนะครับ
ได้เลยค่ะไว้ใจได้เลยนะคะ
งั้นผมขอตัวนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ซื้อ
ไม่มีเงินเลยจะเข้า
นี่ แกทำอะไรอ่ะ
อ๋อ
นี่มันพ่อค้าขายปลาหมึกนี่
พอดีผมว่าจะมาขอซื้อรถหน่อยครับ
อย่างแกเนี่ยนะจะมาซื้อรถ จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อยะ
เออ อย่างผมซื้อไม่ได้เหรอครับ
ไม่น่าถามเนาะพ่อค้าขายปลาหมึกไม้ละ10 บาทอย่างแกเนี่ยนะจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ เสียเวลา
นั่นสิ รถที่เนี่ยราคาเป็นล้านนะคะ ไม่ใช่แค่ร้อยสองร้อย
ทำไม คุณพูดกับลูกค้าแบบเนี้ยครับ
ก็แกมันแค่พ่อค้าจนๆไง ฉันไม่อยากจะพูดที่เปลืองน้ำลายหรอก เหม็นกลิ่นสาบปลาหมึก
เดี๋ยวก่อนนะครับ มี อะไรกันหรือเปล่าครับ
ผู้จัดการพอดีว่าลูกค้าที่จนๆขายปลาหมึกคนนี้ค่ะบอกว่าจะมาซื้อรถราคาเป็นล้านนะคะ
ใช่ค่ะพวกเรากำลังไล่มันออกไปค่ะดูเหมือนว่ามันจะมาก่อกวนมากกว่า
ขอโทษนะครับคุณลูกค้า คุณลูกค้ามาซื้อรถจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่ครับเงิน
ไหนเงิน เฮ้ย นี่ ทำไมเงินมันเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย แกขโมยใครเข้ามาหรือเปล่าเนี่ย
คุณสองคนเนี่ย เลิกพูดจาดูถูกคนอื่นได้แล้วนะ ถึงผมจะเป็นแค่พ่อค้าขายปลาหมึก ผมก็รู้จักเก็บหอมรอมริบ รู้จักเก็บเงิน อีกอย่างนะ ถึงผมจะดูจนๆโทรมๆอย่างเงี้ย ผมก็ไม่เคยพูดจาดูถูกลูกค้าแบบคุณ
งั้นผมต้องขอโทษแทนพนักงานของผมด้วยนะครับ
แค่คำขอโทษอย่างเดียวมันไม่พอหรอกครับ ตอนแรกเนี่ย ผมว่าจะมาซื้อแค่คันเดียว ตอนเนี้ย ผมขอซื้อสัก5 คันได้ไหมครับ
ห้า
5 คัน
โอ้ได้เลยครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะลดให้เป็นพิเศษเลยครับผม
ขอบคุณนะครับ แต่ถ้ายังมีพนักงาน2 คนนี้อยู่เนี่ย ผมขอยกเลิกการซื้อทั้งหมด
อย่าดีกว่านะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจัดการพนักงานสองคนนี้ให้ครับ นี่คุณอายคุณม่อน ผมผิดหวังในตัวพวกคุณสองคนมากเลยนะครับ คุณพูดจาดูถูกลูกค้าแบบเนี้ย เห็นว่ามันสมควรไหมครับ
ก็ใครจะไปรู้ล่ะคะ ว่าแค่พ่อค้าขายปลาหมึกไม้ละ10 บาทเนี่ยจะมีเงินมาซื้อรถได้เป็นล้านน่ะ
คุณสองคนเนี่ยหัดมองโลกในแง่ดีมากนะครับ ไม่ใช่มองที่การแต่งตัวของเขา คุณเห็นไหมครับ ว่าผลกระทบอ่ะมันเป็นยังไงบ้าง
คือ พวกเราขอโทษนะคะ
ใช่ค่ะขอโทษด้วยนะคะ
ผมคิดว่าพวกคุณสองคนเนี่ยควรได้รับบทลงโทษนะครับ ผมขอไล่พวกคุณสองคนออก นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปครับ
ผู้จัดการคะ
พวกคุณสองคนไม่ใช่พนักงานของบริษัทเราอีกแล้วครับ
ไล่เลยเหรอคะผู้จัดการ
คุณลูกค้าครับ งั้นเชิญที่ห้องรับรองดีกว่านะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวสิคะ
ทำยังไงดีเนี่ย ทำไม
เอาไปแบ่งกันเป็นค่ารถเมล์นะ
ทำไม แกทำยังไงเนี่ย
โอ๊ย